สวัสดีแชทวันนี้พวกผม4ตัวบาทจะมาลุยใน mod ที่ชื่อว่า Backroom พวกผมจะเอาตัวรอดได้จนจบเกมได้หรือไม่ นั่นแหละคือเป้าหมายของเราแล้วเราไม่รู้ว่าใน Backroom นั้นมันมีอะไรบ้าง มันอาจจะเกิดเรื่อง
เฮ้ย
อะไรก็ไม่รู้เกิดขึ้น แต่เราก็สามารถลุยได้
ไอ้
งั้นเราไปกัน มา
อะไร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 
มายืนมายืน โอเค
ไอ้เหี้ย
ยินดีท่านผู้ชมเข้าสู่ The Black Room นะครับ
ฮัลโหล
ขอให้ท่านผู้ชมรับชมอย่างสนุกสนานแล้ว
ยังไม่มาพร้อมกันไง
เออ
สับด้วย
เฮ้ย
เอาไปหมดเลย
หิว
เอาไปหมดเลยอ่ะ
เอาไปไง
ความหิวเราจะไม่หายไปใช่ไหม
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
หายดิ
ไม่หายไม่หายไม่หาย
โอเคมันจะไม่หายไปตลอดใช่ไหมโอเคเราจะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆ
ไม่รู้อะ ไม่
น่าจะนะ
หายดิ
อันนี้ไม่แน่ใจ
หายดิไม่งั้นมันจะมีเห็ดให้มึงกินไหม
เห็นได้ยินว่า mod นี้มันมีตัวละครที่สามารถแปลงเสียงเราได้ด้วยนะเพราะฉะนั้นมึง
อ่ะไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่
ระวังด้วยนะ
<laughs> ไม่รู้
กูเจอ jump scare เต็มหน้าเลยโคตรน่ากลัวไอ้สัส
เอาแล้วกู
เออ
เห็นแล้ว
ใช่ใช่ใช่
stamina วะ
เราต้องไปเฮ้ยเฮีย
เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยมึงจะแอบ
รอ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 ด้วยรอด้วยรอ
<laughs> มึงจะแอบในบูมทำไมโอ้ว้า
มันไม่สุดห้องอะ
เดี๋ยวคอยดูหลังให้เดี๋ยวคอยวิ่งไปแล้วก็ค่อยๆดูหลังให้เราจะเกาะกลุ่มกันแบบนี้เราจะไม่มีคำว่าแยกกันใช่ไหมไม่เราคือเราต้องหา
กูรู้สึก
เฮ้ยทาง
ทางออก
เฮ้ย
นี้ทางนี้ทางนี้
ตามลูกศร
โอเคทางนี้โอเคตามลูกศรตามลูกศร
เออมึง
เกมนี้ก็ไม่ยากนี่หว่า เฮ้ยเสียงอะไร
เดินลง
ฮัลโหลได้ยินกันไหม
เสียงวิ่งได้ยิน
ฮัลโหล
ได้ยิน
เฮ้ยนี่ลูกศร
เฮ้ยลูกศร ใช่ใช่ใช่ทางนี้ตรงไปตรงไป
ตามมาเลยลองมองหารอบกำแพงดีๆเผื่อจะเจอลูกศร
เฮ้ยเดี๋ยว
เออระยะส่งผล
อะไร
มันมีคน
เฮ้ย
เฮ้ย
หลังเฮ้ย
เฮ้ย
มันคอบิด
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไปละไปละไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
รอด้วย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 
กูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
รอด้วย
ไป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 
รอด้วยรอด้วย รอกูด้วยอ่ะ ช่วยด้วย
ปิดไฟปิดไฟปิดไฟเงียบเงียบเงียบ เฮ้ย
อะไรวะ
มึงรู้ป่ะ
โดนข้าว
กูจะเล่าให้ฟังนะเว้ย มึงจำช็อตนั้นได้ไหม
ฮะ
มึงจำ
อ่ะฮะ
ไอ้เวท
หืม
มึงจำช็อต ไอ้เวทมึงจำช็อตก่อนนั้นเลยป่ะที่แบบจู่ๆจอดำอ่ะ
อ่ะ อ่าฮะ
คือกูโดนสิงเลยไปตอนนั้น
To the front office.
ใช่กูเห็นแล้วว่ามึงโดนสิงเฮียคอบิดขนาดนั้น
Thank you.
คือไอ้ที่ไอ้หน้าโผล่นะมาอันนั้นคือมันโดนสิงแล้วเว้ย มึงพูดอะไรมึงจำคำพูดเพื่อนมึงไว้ด้วยนะไอ้เหี้ยเพื่อนมึงพูดถ้าเพื่อนมึงพูดซ้ำบ่อยๆอ่ะอันนั้นคือใช่เลยไอ้เหี้ย
เสียงนาฬิกาปะขวา
ขวา
ไม่ขวานั่นนะขวานั่นนะกูได้ยินเสียงอะไรขยับ
เอ๊ะห้องเดิมเหรอ
เฮ้ย
เรา
ห้องเดิม
ผ่านมาทางนี้แล้ว
เดี๋ยวเมื่อกี้เราเดินเอ้าไม่ใช่ห้องเดิมใช่ไหม ห้องเดิมวะ ใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เดินเราก็ไม่ได้เดินวนเป็นวงกลมแล้ว
เออเราก็ไม่ได้เดินวนกลมๆนะเราก็เดินแบบ
ฮัลโหลเวท
วิทย์
เฮ้ย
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 ไม่ใช่ไม่ใช่
หายแล้วไปแล้วกูไป
เฮ้ย เฮ้ย
แล้วกูไปแล้ว
เฮ้ ย
ตอบว่าไม่ใช่
อะไร
ตอบว่าไม่ใช่โอเค
อะไร กู
โอเค
ถามผู้ความในใจใหญ่กูเห็นมันเงียบไอ้เหี้ย
โอเค โอเคโอ้โห
โอเคไอ้เหี้ย
เงียบไอ้เหี้ย
และไอ้สัตว์ฮัลโหลวิทย์ไอ้เหี้ย
ไฮโล
กูกลัวแล้วเว้ย
ไฮโล
ฮัลโหลวิทย์หาแม่มึง
ไ
ทางไหน
ทางนี้ก็มีไฟ
ฟทางนี้
เฮ้ย
ทางนี้ก็มีไฟ
ทางนี้ก็มีไฟ
ทางนั้นเหรอ
ทาง
เรา
เฮ้ยตรง
ทางนั้น
มาทางนี้เรา
นี้
เมื่อกี้ทางเลี้ยวก็มี
มาทางนี้เรามาทางนี้
เมื่อกี้ทางเลี้ยวก็มีอะไรเห็นปะด้านขวาก็มี
นี่ตรงนี้ใกล้ๆเลยไฟอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยไฟอยู่ตรง
เฮ้ย
อะไรอะ
Don't go over there มันบอกว่าอย่าไปตรงนั้น
โอ้
อย่าไปเออให้กูไปไหม
เฮ้ยตรงนั้น
กูก็ตก
วินได้ยินกูไหม
อะไรอ่ะ ฮะ
ฮะ
หลอก <laughs> โดนกูหลอกไอ้ควาย
กว้าง
เวทพูดอะไรสักหน่อยดิเวทที่มันไม่ใช่คำเดิมๆอะไรก็ได้
อะไรอ่ะ อะไรอ่ะที่มันไม่เดิมๆอ่ะ
เอาเป็นประโยค
โอเคไอ้ที่นี่ตัวจริงไอ้เหี้ย
แค่ถามตอบได้ก็พอเลยเว้ย
ตุ่มลาดา
มึงทำไมด้านซ้ายมันเป็นไฟสีมันสว่างแปลกๆวะเห็นปะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย
เฮ้ย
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 เออละ
เฮ้ย
บันไดบันไดบันได
เฮ้ยอาจจะเป็นทางออกก็ได้นะ
ไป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 เฮ้ยไม่มีหมายเลข
ว่าทางอะทำไมมีวะ หมายเลขอะไรอะ
จำรหัสเปล่าไม่ให้จำรหัสเปล่าเอ้ยไม่ใช่ไอ้เหี้ย
สี่ไม่ใช่ ชั้นไม่ใช่ชั้นอะ
ไอ้เหี้ยนี่มันไอ้นี่นี่ว่า
4 5 ไม่ใช่เลขชั้นเลขบล็อกวะเป็นบล็อกต่อ
เดี๋ยวนะ
ไอ้เวทคุณไหม
ที่4 5
คุณไหมเวท
ไอ้ไฟดับแล้วต้องวิ่งเข้าห้องปะ
ใช่เออกูกว้างกันวะ
ไอ้วิทย์
ไหนห้องอ่ะ
ไม่รู้อะ
อ๋ออ๋อ
อะไร
อ๋อ ไม่เห็นไอ้วิทย์
ไอ้เหี้ย <laughs> จู่ๆกูหักคอโชว์มึงไปไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอยู่ดีๆได้ยินเสียงหักโคยกูตกใจเลยอ่ะกู
มึง มึงไม่
แบบเออ
มึงวิทย์
ตาย
เปิด
กูถามแบบวิทย์มึงไม่ตกใจเลยวะทำไมจู่ๆกูถามซ้ำหลายรอบไอ้เหี้ยจู่ๆก็
เอออันนั้นก็ไม่เท่าไหร่อะเผื่อไม่ได้ยินนะเผื่อไม่ได้ยินเนี่ย
ได้ยินใช่ไหม
เฮ้ยแป๊บ
เฮ้ย
ด้านซ้ายมีเสียงเปิดกล่องแล้วด้านซ้ายมีกล่อง ไม่ใช่เสียงเปิดกล่องแล้วมันคือเสียงอะไรวะ
เสียงท่อน้ำแตกอ่ะ
แก๊ส ไปดูไหม
ไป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 
เฮ้ยทางลง มึงตรงนี้มีทางลง
เฮ้ย สัตว์เฮ้ยกูตกใจเสียงเดิน
กูอย่า วิ่งบ่อยเลยมึงไอ้สัส
นี่ทางลง
แล้วมึง
เฮ้ย
เอาเว้ย
ไปค้าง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 
โอ้ มุมกล้องใหญ่มุมโคตรเหี้ยเลยมุมโคตรเหี้ยเลย
กูรู้ ว่ากูจำได้
โอ
ถ้าวิ่งไปแล้วเจอ้ตัวต้องวิ่งย้อนหลังมาหรืออะไร
โอ้ my god
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมุมกล้อง
โอ้ย โอ้โอ้ยมุมกล้องอะไรวะเนี่ย
ไปทางนี้ก่อนใช่ไหมโอเค
พยายามหันหลังด้วยนะพยายามหันหลังด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
กูดูหลังให้กูดูหลังให้กูดูหลังให้ กูดูอยู่
กูดูอยู่เหมือนกันวะ
โอเค
ปูดูหน้าไปดูหน้าไป
ได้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  เดี๋ยวจะพยายามดูด้านหน้าให้
เฮ้ยเสียง เสียงอะไร
หน้าไม่หน้า
เออ
บูมบูมดูหน้าไว้บูมดูหน้าไว้บูม
ว้า วู้ เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาห้องต่อไป เอ้า
เอาไอ้เหี้ยโอ้โห โอ้
ไอ้เหี้ยด่าดิด่าดิ
ด่านนี้
โอ้ยเหี้ย
เหี้ยนะ
texture น้ำไอ้เหี้ยคอมกูจะระเบิดไหมเนี่ย
โอ้ texture น้ำแบบ
เฮ้ยมึงลองถือเห็ดดิลองถือเห็ดแล้วผู้วิ่งเดินเข้าไปใกล้ๆน้ำดิเห็ดหาย
ไฟฉายไม่ทำงานไฟฉายไม่ทำงาน
ไอ้เหี้ย texture pack ไม่ทำงานไอ้เหี้ย
เราเจ
ตรงนั้นมันมืดมืดมากตรงนี้
อแค่รอบเดียวเอง เฮ้
อุ้ย
ย น้ำกรดเปล่า น้ำเป็นกรดหรือเปล่า
เหลือเสียงไอ้เหี้ย
น้ำมันเป็นกรดน้ำมันเป็นกรดอย่าไปอย่าไปอย่าลง
ไอสัตว์คอลีน100%ไอ้เหี้ยไอสัตว์กัดคอนผิวอีกคอลีน100%ไอ้เหี้ย
ขออีกเลย เฮ้ยมีใครวิ่งไอวิทย์ไอ้เหี้ย
กูไม่อยากอยู่ท้ายสุดกูกลัวขอร้อง
โอ้ย
<laughs> กูกลัว
Hello
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เออ
อันนี้
How are you
อันนี้
Hello แม่มึงไอ้ สัตว์
I'm fine thank you and you
ฮัลโหล
เฮ้ย
I is the
มึ
I am for the
ง ตรงนี้มันมีทางไปอะ
ปุ๊บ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 
อะไรอะไหนอะ
อะไร
เฮ้ย
โอ้โอ้
เฮ้ยขึ้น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 เอ้า เอ้าเฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย
Fuck you
มันแหกคอมกูมันแหกคอมกู เฮ้ยมันแหกคอมกูไอ้
กูพิมพ์เอง
เป็นอะไร
กูยืนนิ่ง
อะไร
กูย่องยาวเลย
นะ
เวลาเกิดมันเกิดใหม่กับเพื่อนปะ
คือกูกด spacebar ปุ๊บแล้วมันขึ้นแบบมันเหมือนแฮกคอมกูเลยอะ
งั้นก็ลงน้ำ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันเกิดใหม่ตรงเพื่อนอะเออไม่ผิดใช่ไหม
อ่า
แล้วมันจะไปเกิดไหนอะ
อะไรวะเนี่ย
นี่ไงเกิดใหม่ละ
เหมือนเดิม กูโดนแฮก
1 hour later.
ไอ้
อ๋ออยู่นั่น
ไอ้บูมตรงนี้
บูมอ่ะ
ฮัลโหล
วิท
ฮัลโหลบูม
วิท
วิธีอะไร
อยู่ไหน
อยู่นี่ไง
ไม่กูไม่ไว้ใจว่ะทำไมวะ
ไอ้กูกลัวกูกลัวแบบ
กูไม่ไว้ใจมึงกับบูมเบีย ไป
วิท
อะไร
วิทอยู่ไหน
เรียกเคียอะไร วิ่งวิ่งวิ่ง
กูไม่ไว้ใจ
วิท
วิธีอะไรอ่ะ
วิท
ไม่ต้องเรียกกูไอ้อ่ะ ไอ้เส้นทางเดิมไปควาย
เหี้ยเอ้ย
มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
อะไรอะไรวะ
ไปไหนไอ้เหี้ยกูตายแล้วไอ้เหี้ย
เออ
อ๋อโอเค
เออโอเคโอเค
กูกลับมาแล้วไอ้เหี้ยกูโดนสิงร่างไอ้เหี้ยจู่ๆ
โคตร
จอกูก็มืดไอ้เหี้ยจอกูมันมืดไอ้เหี้ยกูก็งงว่าอ้าวไอ้เหี้ยทำไมจอกูมันมืดวะ
เหี้ยเลย อะไร
มึงตรงนี้มันมีให้มุดอ่ะ
มุดอีกแล้ว
เราอย่าเพิ่งมุดดีกว่าไหมมึงมันน้ำพิษนะ
เดี๋ยวค่อยมุดก็ได้รอกัน
เพื่อ ทางออกอยู่ไหนวะ
อะไร
ทางออกอยู่ไหน เอ้าแล้วพวกนั้นหายไปไหนล่ะ ชิปหายแล้วแล้วผมอยู่คนเดียว โอ้โห
ไม่รู้
ฮัลโหลอยู่ไหน
ฮัลโหล
เมื่อกี้ก็อยู่กับกูเนี่ย
อยู่ไหนเออ และบูมา
อันนั้นคือทางมีแสงแต่ถ้าเรากลับไปทางที่มันไม่มีแสงก็คือทางแรก เอาละตอนนี้ทุกคนผมไม่รู้ว่าตอนนี้ทุกคนอยู่ไหนกันเว้ย และเป้าหมายของผมอะคือการจะหาทางออกเว้ย ไม่รู้ว่าทุกคนตอนนี้ มันอยู่ไหนกัน
อ่า แต่ตอนเนี้ยกูอยากหาไอ้บูมให้ได้ก่อนงั้นแสดงเราก็ต้องหาไอ้พื้นกลับไปที่พื้นที่โล่งกว้างกันดิไปกลับไปหากัน
เป็นไปได้นะ
เรากลับไปทางที่เราเคยมาดิ ไม่นะแสงเหรอ คุ้นๆว่ะเหมือนห้องนี้มัน พาเราวนมาเว้ย
2,000 years later.
ว้าว ห้องใหม่เลย ไม่เคยเจอห้องนี้เลยเฮ้ยกูเจอแล้ว
นี่ไงห้องแบบนี้
นี่
เออ
ในที่สุดเลยกูแม่งโคตรแบกเลยอะ
ไป มันไม่ได้อยู่ห้องนั้นเว้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ห้องแบบห้องอื่นเลยอ่ะไอ้เหี้ย
ห้องโง่ๆนะ
เออมันอยู่ห้องที่แบบว่าพวกมึงเดินผ่านกันประมาณ 3 4 5 รอบอ่ะ แต่เราไม่เคยเลือกที่จะเข้ามาตรงนั้นเลยเราเดินแม่งไปตรงอื่น
มันเป็นทาง มาทางมืดใช่ป่ะพวกกูเลยไม่เข้ามากันใช่ไหม
ทางมันเป็นห้องเล็กๆอ่ะมันเข้าใจไหมมันเป็นประตูเล็กๆเว้ย มันเป็นประตูโง่ๆอันเดียวเลย
อย่าดันดิ เออไอ้เหี้ยแยกกันเดินทำเหี้ยอะไร
กูไม่อยากอยู่ที่นี่ไรเฮียวไปแล้วน้อง
<laughs> ไอ้เหี้ย ไป
ไป
เย้
เย้
กูได้ออก
เอ้
โอ้
ยเหี้ย
โอ้
โอ้ยของกู
ใคร
ย่า
ห้องนี้มันจบยังอะ
ก็ได้เปิด มึงเห็นบ้านตรงนั้นไหม
อุ้ย เอ้ย
อันนี้เลเวลสุดท้ายอ่ะ
เฮ้ยพวกมึง
อันนี้คือด่านสุดท้ายที่มีหรือว่าด่านนี้คือด่าน
เอออะไรอะไรอะไร
ใช่เหรอวะอันนี้คือด่านสุดท้ายที่แบบเรารอดแล้วใช่ไหมหรือว่าอะไร
กูไม่รู้จะได้ทำว่ารอดไหมกูเห็นแค่เขาเล่นถึงด่านนี้
แล้วเมื่อกี้เสียงเหี้ยอะไรพวกมึงได้ยินมั้ยกูวะ
รถขายไอติมมั้ง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสา
สูง
เฮ้ยไม่ใช่เสาอะไรอ่ะ
บ้านนี่อะไรอ่ะ
เฮ้ย
Can you hear me
Can you hear me ไม่ได้ยิน
เฮ้อ เฮ้อ ไม่
I can read you but I can hear you
โนแม่มึง
<laughs> เอ้าเขาถาม
เอ้ย เอ้ยรอดแล้ววู้ฮู
เฮ้ย
เขา
กลับมา
อ๋อ
ถาม
โลกปกติแล้ว
ก็ตอบเป็นมารยาทเฉย
เย
มันมีถึงด่านตอนนี้จริงด้วย
ไอ
้
เฮีย้
จบแล้ว
ๆเฮ้ยรอดแล้วเว้ย
รอดแล้ว
เอ้ยเฮีย
เมื่อรอดแล้วเรารอดแล้ว
ไอ้เหี้ย
รอดแล้วไอ้เหี้ย
เอาล่ะ คนที่มาดูจนถึงจุดๆนี้ได้ ผมต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ ที่คอยดูและคอยตามเชียร์ไปด้วยนะ อาจจะคลิปมันอาจจะตัดแปลกๆไปหน่อยเนาะก็ต้องขอโทษด้วยเนาะเพราะอันนี้ผมก็พยายามทดลองอะไรใหม่ๆเนาะก็อย่าลืมกด sub ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะครับเพื่อบางทีผมจะได้มีกำลังใจตัดต่อคลิปแล้วพัฒนาคลิปพัฒนาช่องไปให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับโอเค ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมกันนะครับขอบคุณครับไปแล้วบ๊ายบาย